โรงเรียนสวนองุ่นเชียงใหม่ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม คริสเตียนญาติดี วินัยเด่น เป็นผู้มีความรับผิดชอบ เอ๊ะ แล้วมีอะไรอีกนะ
เดี๋ยวเราบอกเอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ
ครับ ผมชื่อลีโอครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นน้ำค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเมฆครับ
การเรียนการสอนของที่นี่เป็นยังไง
โรงเรียนนี้มีการเรียนการสอนที่หลากหลายไม่น่าเบื่อค่ะ ส่วนตัวหนูชอบวิชาอังกฤษมากที่สุดค่ะ เพราะว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของหลากหลายประเทศค่ะ
วิชาที่ผมชอบคือวิชาดนตรีครับ เพราะว่าเป็นวิชาที่เกี่ยวกับเสียงดนตรีครับ
เรียนที่นี่ไม่หนักเลยค่ะ สบายมาก โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ ไม่เครียดเลยค่ะ คุณครูมีเทคนิคที่หลากหลายค่ะ สอนสอนแบบมีความสุขเล่นไปด้วย สอนไปด้วย หรือที่เรียกว่าเรียนรู้ผ่านการเล่น Active Learning
วิชาที่ผมชอบเรียนคือพละศึกษา เพราะว่าได้ให้ทำกิจกรรม และผมเป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอล
นอกจากการเรียนการสอนแล้ว แล้วกิจกรรมล่ะ
ในโรงเรียนนี้มีกิจกรรมมากมาย ส่วนตัวกิจกรรมที่หนูชอบที่สุดคือคริสต์มาสค่ะ เพราะว่าโรงเรียนนี้มีกิจกรรมคริสต์มาสที่อบอุ่น มีการแสดงและมีการแลกของขวัญ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมาประสูติของพระเยซูค่ะ
หนูชอบกีฬาสีเพราะว่าเราได้สานสัมพันธ์กับรุ่นน้องได้เล่นกีฬา
กิจกรรมที่โรงเรียนผมชอบถ่ายรูปครับครูจึงเปิดโอกาสให้ผมได้เป็นผู้ช่วยถ่ายรูปที่โรงเรียนครับ
กิจกรรมที่ผมชอบคือชุมนุมครับ เพราะได้เตะบอลครับ
แล้วคุณครูที่นี่ล่ะ เป็นยังไงบ้าง
ครูที่โรงเรียนนี้คอยให้คำปรึกษากับนักเรียนได้ คอยให้ความรู้นักเรียนอย่างเต็มที่ค่ะ
คุณครูที่โรงเรียนได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมในเรื่องของการถ่ายภาพและการใช้กล้อง
ครูที่โรงเรียนที่นี่ใจดีค่ะ friendly มากคุยเล่นได้ตลอดเวลาค่ะ
คุณครูทุกคนใจดีและเอาใจใส่พวกผมมากครับ
หนูรู้สึกดีใจที่ได้มาเรียนโรงเรียนนี้ รู้สึกดีใจที่ได้เจอคุณครูและบุคลากรทุกคนในโรงเรียน และได้เจอเพื่อนๆทุกคนค่ะ
รู้สึกอบอุ่นและดีใจที่ได้อยู่โรงเรียนนี้มากครับ
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาเรียนโรงเรียนที่นี่
รู้สึกได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนและมีความภาคภูมิใจ
ที่โรงเรียนสวนองุ่นเชียงใหม่ได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด